เจ็บไหมนี่ เจ็บไหม กัดพ่อพ่อเจ็บเจ็บก็ไม่ต้องกัดพ่อ กัดอีกไหมกัดอีกพ่อดึงหูอีกนี่
เถียง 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 เถียง
ดึงหูเถียงดึงกัดดึงพ่อดึง กัดพ่อดึงอีกเจ็บไหม เจ็บไหม บุโตเจ็บไหม ดึงพ่อดึงกัดดึงนี่เจ็บไหมกัดพ่อพ่อดึง เอา กัดพ่อพ่อดึงหูเอา เถียง เอากัดพ่อพ่อดึงหู เอา ยอมยัง ยอมหรือยัง
เด็กดื้อ เริ่มดื้อ เริ่มเถียง
ยอมหรือยัง จะกัดพ่ออีกไหมอ้าวดึงหูกัดพ่อดึงหูอีกดึงอีกนี่ ดึงกัดเมื่อไหร่พ่อดึงหูนี่หูยานไปเลย เอากัดพ่อดึงเอา ขอโทษพ่อยัง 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 กัดพ่อดึงนี่ดึง ยอมยัง นั่นกัดพ่อดึงอีกดึงเอา กัดอีกพ่อดึงอีกดึงหูดึงกัดอีกดึงเอา เอาเป็นไงเจ็บไหมพ่อก็เจ็บเอาดึงอีกนี่กัดดึง กัดพ่อดึงอีกเอาดึงหู กัดอีกดึงอีกนี่ เอาเจ็บไหมขอโทษพ่อยัง ขอโทษพ่อยัง ไม่รู้พ่อเจ็บบุญโตก็ต้องเจ็บ ยอมยัง ยอมยัง ยอมพ่อยัง ยอมพ่อยัง ยอมพ่อหรือยัง ยอมพ่อหรือยัง